นี่อยู่กับพี่พลอยนี่วันนี้มาส่งของตัว
สวัสดีค่ะ
F4 กับตัวไฟโตวี่ เออดูลูกค้าผอมไหมนางผอมแต่นางอยากกินทำไมถึงอยากกินไฟโตวี่คะ
เฮ้ยไม่ได้ผอมนะคะอ้วนอยู่
ไหนโชว์หุ่นหน่อย
มีพุงมี
โชว์หุ่น
พุงมีต้นขาใหญ่สะโพกใหญ่อยากจะลดสัดส่วนแค่นั้นเอง
<laughs> ตัวนิดเดียว อันนี้อยากกินไฟโตวี่เพราะอยากลดอะไรนะคะ
อยากลด พุงอยากสลายไขมัน
ปุ๊ จริงๆแล้วพี่พลอยเขาไม่ได้เป็นคนคือจริงๆเป็นคนรูปร่างเล็กแต่ว่าอยากลดพุง
ค่ะ สูงแค่ 150
<laughs> อยากลดพุงแล้วก็อยากลดต้นขา
ใช่ค่ะ
ก็เลยเหมือนติดต่อป้ามาว่าอยากกินตัวไฟโตวีตัวนี้แต่คราวนี้เนี่ยเขาถามมาเกี่ยวกับตัว
ใช่ค่ะ
F4 ด้วย
อ่าฮะ
ซึ่งป้าบอกว่าอย่างพี่พลอยเนี่ยเขาไม่ต้องกินก็ได้แต่เขาบอกว่าอยากจะให้ลดได้ผลเร็วๆเพราะว่าเป็นคนมีแก้ม
อือฮึ
หน้าใหญ่เหมือนกัน
หน้าบานตัวนิด
นี่ป้าอยู่ไกลนะ
ตัวนิดเดียวตัวนิดเดียวแต่หน้าบานมาก
เออก็เลยอยากลองกินตัวนี้ด้วยป้าก็เลยบอกว่าให้ดีท็อกตัวนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวเวลากินนะคะเออพี่พลอยเขาอยากทราบว่ากินยังไง
อ่าค่ะ อ่าใช่ใช่
ตัวนี้ป้าบอกให้กินไปเลยเช้าก่อนนอนมันจะเป็นซองๆที่ป้าบอกตัวนี้ก็คือเช้าก็ชงก่อนอาหาร20นาทีก็ได้แต่ตัวดีท็อกเนี่ยคือพี่พลอยจะกินแบบยังไงก็ได้ก่อนอาหารหรือไม่ก่อนอาหารก็ได้หรือว่าตื่นมากินเลยก็ได้แล้วก็ก่อนนอนแต่ก่อนนอนป้ากินตัวเนี้ยชงตัวนี้ใช่ไหมแล้วก็กินกับเม็ดเนี้ยตามเข้าไปเลยเหมือนจะได้ไม่ต้องกินน้ำไง
ค่ะ อ๋ออ่า
ไม่งั้นมันอิ่ม
อ่า
คือไม่ไหวเข้าใจปะ
ค่ะ
เออตัวนั้นแต่ตัวเนี้ย